สบายดีเด้อพี่น้อง ทักทายสบายดีเบิดสุขุสุคน มาบุญบั้งไฟบ้านหนองบัวท่าพี่น้อง บุญบั้งไฟล้าน มีทั้งล้านทั้งแสน
เสีย
โอ้ย
80 บาท
แล้วจะจ่ายเงินกี่ไป20,000บ่ เอาไปให้น้องหลีด
หึ
ไปให้น้องหลีดวะ น้องหลีดกับสีมาคือกันพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งบุญบั้งไฟเนาะ กับบ่ไกลปานใดงานก่อนๆที่เฮาไปไกลกว่าอยู่ อันนี้มาบ่เฮิงกะฮอดเนาะหนองบัวท่า
งานประมูลแท้
เรียกลุงตา ขายดีปะ เรื่อยๆอยู่เนาะ เห็นมันสไลเดอร์คิดออกมางามบ่ได้มาเพราะว่า มายากไง ทางเปื้อน
รถบ่รถ เขาบ่รถ
คนหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย โอ้ ไปเบิ่งนำกันย่างบ่ เลาะชมงาน ทุเรียนก็มี ขายทุเรียน ไปทางใดละมาก็ลงกันละบัดนะ อ๋อผูกไปฮอดพู้นแล้วบ่ดาวนะ ของค้าของขายสิมีไข่ลูก ปิ้งจาม ขึ้นอีกแล้ว บ่มีวงดนตรีอีกหลายน้อยมีไส้ทั้งนะ จูดบังผู้ แรงมวนมันกันแน่นอน แล้วพี่น้อง โอ้ยคนหลายเป็นงานใหญ่เนาะพี่น้องเขตท่า สายท่า เป็นบูธขายเบียร์ขายเครื่องดื่ม ข้างห่างบางไฟ จูดเรื่อยๆเนาะบั้งไฟ มีสองหาง มันกำลังเซลขึ้นอีก มีสามหางพี่น้องเอ้ย หางใหญ่เลยสองหางแล้วก็หางน้อยหางหนึ่งอยู่ทางแจ้พุ พระเจ้ากั้นเสือกไว้บ่ให้คนเขา ได้ คนหลายหลายกว่า เพราะว่ามันเขตชายท่าหลายหมู่บ้านมารวมกัน รอเบิ่งวังไฟวังนี่เนาะ ขึ้นห่างไปที่เรียบร้อยเนาะ พุกบ่ดาวอยู่ทางพุก มานำกันซื่อๆแต่ว่าบ่ได้อยู่นำกันได้พี่น้องแยกกันไป น้องลีกับดอกมาแล้วพี่น้อง มาแล้ว ผู้เราอยู่ทางผู้ ทางบังไฟผู้ รอเบิ่งยังพันขึ้นอยู่ก็ยังมัด อีสิบ่ตกใจบ่ มากับไผมาสองคนนี้ ผู้ดอกอยู่ทาง พามาเที่ยวบุญ ใครแต่เดินมันกว้าง จากยังมัดมาแล้ว เอามาอีกแล้วบางที่สอง เอ้า อ้าเด้มันแตกใส่คนเลยเด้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 เอาแลนมาพี่แล้ว โอ้ ผู้มึงแน่ผู้ควันผู้จากเราอยู่ทางใด ผู้ว่าเราอยู่โซนบังไพ่ผู้ บังไพ่เขาลำเลียงผู้
อันมันแตกก็ก่อนเลยนะ
มันแตก ใครอยู่คำบังอันนี้แตกมันหอดเฮาได้หรือ
นี่บังนี่นะ
เออเขาแม่มันแตกว่ะ กำลังเอาขึ้น จากซ้ำกันบ่จักเนาะบางนี่ก็บางนี่ซ้ำกันเนาะ ก่อนสิจูดเขาเจ้ากันจูดธูปก่อนเนาะ เออน้องหลีก็มาเด้อ เตรียมสิขึ้นแล้ว กำลังจูดบังฟู เอา รีบไปทางไหนเลยดิ หัวมือไฟจ้ะ อ๋อขึ้นงามมาเลย งามเลย โอ้ได้ โอ้งามงาม เดี๋ยวบางนี้อีกพี่น้องกำลังสิขึ้นอีก กำลังขึ้นหาง ยิ่งค่ำคนยิ่งหลาย โอ้ ยังขึ้นอยู่ อ๋อโหยังเกี่ยวอยู่พี่น้องโห บ่ดองไปไกลเลย จูดเรื่อยๆเนาะบั้งไฟก็ได้ กำลังขึ้นอีกบั้งหนึ่ง นี่ทางนี้กำลังสิจูด งานขึ้นอยู่นี่เลยนะกันมาเล่น โอ้ยโห ขึ้นบ่งามปานใด เออไปทางพุ่นเนาะ เอองามอยู่งาม เอาแน่บ่เห็น อ๋อผู้โค้งไว้ผู้อะไรได้ผู้สัตว์จวดๆไปผู้ แล้วแต่มันสิไปแล้ว ว้าเข้ามาทันมาแล้วแม่ลีด โอ้ย พี่น้อง เบิดแล้วเพื่อเฮามาฮอด โอ้ย ได้มาดอกคือว่าไปเก็บเงิน โอ้ย เขาประกาศอยู่แต่เฮาบ่ได้ยินเนาะ งามงาม ว้า
ขึ้นแล้วบาดนี้
เอาเอาเอา นั่น ไทยแต่มันบ่แตก จ้ะ มันสิตก เออ